พืชผักหลายชนิดมีชีวิตอย่างไม่ต้องพึ่งพาอาศัยดินก็เจริญเติบโตได้ ดูแลรักษาง่าย ได้ผลผลิตคุณภาพ ปลอดภัยจากยาปราบศัตรูพืช ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ ไฮโดรโปนิก การปลูกพืชไม่ใช้ดินเจริญเติบโตได้โดยสารละลายของธาตุอาหารและน้ำ ผ่านเครื่องปลูกชนิดต่างๆ มาจากภาษากรีกสองคำคือ คำว่าไฮโดรแปลว่าน้ำ รวมกับคำว่าโพโนสแปลว่างาน รวมความหมายว่างานที่เกี่ยวข้องกับน้ำ กำเนิดพุทธศักราช 2468 โดยศาสตราจารย์ดร.เกอริกแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย พุทธศักราช 2493 พัฒนาเป็นการค้าทั่วโลก เผยแพร่สู่ประเทศไทยพุทธศักราช 2500 ที่ภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พุทธศักราช 2520 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประเทศอิสราเอล ทอดพระเนตรการทดลองวิจัยปลูกพืชไม่ใช้ดิน และพุทธศักราช 2526 ประเทศญี่ปุ่น ทอดพระเนตรการปลูกผักในน้ำ ทรงนำกลับมาทำเป็นโครงการมีหลายลักษณะ ระบบ Nutrient Film Technique หรือ NFT การปลูกพืชในรางตื้นๆติดตั้งเอียง 1-3% ให้สารละลายไหลบางๆประมาณ 2-3 มิลลิเมตร ผ่านรากอย่างต่อเนื่อง ทั้งระบบยาว 5-20 เมตร เริ่มจากการเพาะเมล็ด ใช้หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ผสมเวอร์มิคูไลท์ อัตราส่วน 90:10 รองก้นถ้วยปลูก ให้ต้นกล้าโดนแสงและความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ พอมีใบย้ายลงถาดเพาะ ประมาณ 2 สัปดาห์ลงรางปลูก เหมาะสมสำหรับผักสลัดพวก butterhead green oak และ red oak ระบบ Deep Flow Technique หรือ DFT การปลูกพืชบนวัสดุลอยน้ำ ในสารละลาย 15-20 เซนติเมตร กระบะปลูกไม่ลาดเอียง ให้น้ำปั๊มหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ เพิ่มออกซิเจนแก่สารละลาย เริ่มจากการเพาะเมล็ดตรงกลางฟองน้ำชุ่มน้ำ วางในที่ร่ม 3 วัน ครบ 7 วันย้ายต้นกล้าลงแผ่นปลูก อายุ 14 วันเพิ่มธาตุอาหารในสารละลาย นิยมปลูกผักสลัดอาทิ oak leaf เขียว Red Coral Finlay Iceberg ระบบ Dynamic Root Floating Technique หรือ DRFT การปลูกพืชให้รากแช่อยู่ในน้ำส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งลอยในอากาศ พืชจะเจริญเติบโตในสารละลาย อุณหภูมิสูงได้ดีกว่าระบบอื่นๆ พัฒนาเพิ่มท่อน้ำล้นช่วยปรับระดับน้ำ ให้รากแช่ในน้ำประมาณ 4 เซนติเมตร เริ่มจากเพาะเมล็ดในช่องบากลึก 0.5-1 เซนติเมตร ให้ต้นกล้าถูกแสงเล็กน้อย พอรากงอกย้ายลงแผ่นปลูก เพิ่มสารละลายเข้มข้น ปรับลดระดับน้ำ นิยมปลูกผักคะน้าและผักบุ้ง
ผักที่ปลูกในสารละลายที่มีธาตุอาหารเหมาะสม ก็จะทำให้ผักเนี่ยมีการเจริญสมบูรณ์ และมีคุณค่าอาหารมากกว่าที่ปลูกในดิน ขึ้นอยู่กับปริมาณธาตุอาหารในสารละลายปลูก ข้อดีสำหรับผู้บริโภคผักที่ปลูกในสารละลาย จะได้รับความปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อน